ผมก็เป็นเรื่องการประชุมสภา โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการพิจารณางบประมาณใน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็ก็เรียนพวกเราว่า สาเหตุที่การประชุม สภาผู้แทนราษฎรในเรื่องการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ประจำปี สองห้าห้าเจ็ด ต้องเป็นการประชุมข้ามคืนในคืนวันศุกร์ต่อเนื่องมาถึงเช้าวันเสาร์นั้น สาเหตุสำคัญก็เพราะทางรัฐบาล ต้องการเร่งรัด ให้ยุติการประชุมภายในคืนวันศุกร์ นะครับ แต่ ทั้งๆที่ใน ความเป็นจริงนั้น ก็คงไม่สามารถที่จะยุติการประชุมในคืนวันศุกร์ได้เพราะเมื่อประชุมมาถึงค่ำของวันศุกร์นั้นเพิ่งพิจารณา มาตราต่างๆ ไปได้เพียง สิบห้า มาตราเท่านั้นเอง ยังเหลืออีกมากกว่าครึ่งหนึ่งเพราะว่า ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณนั้นมีทั้งหมด สามสิบ กว่ามาตรา เพราะฉะนั้นการพิจารณาเพียงไปได้เพียงครึ่งหนึ่งนั้นแล้วยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นกระทรวงสำคัญคือกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งยังมีการพิจารณา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ และพิจารณางบประมาณของรัฐสภา รวมทั้งรัฐวิสาหกิจซึ่งยังเหลืออีกประมาณ ครึ่งหนึ่งที่จะต้องพิจารณาต่อไปนะครับให้ครบ สามสิบ กว่ามาตรา มันจึงเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะพิจารณาเสร็จภายในคืนวันที่ วันศุกร์นะครับคืนวันศุกร์ที่ สิบหก แต่รัฐบาลก็ยังพยายาม ที่จะให้ยุติในคืนวันนั้น แต่เมื่อเราอภิปรายมาเรื่อยนะครับเป็นเพราะว่าที่รัฐบาลยังไม่สามารถหยุดยั้งให้ ยุติการประชุมในคืนวันศุกร์ได้เพราะว่าเป็นสิทธิของสสแต่ละท่าน ที่แปรยติไว้ เขาสามารถที่จะทำหน้าที่ในการอภิปรายเหตุผล ของการแปรยติของเขาได้ในที่ประชุมสภา นะครับ ไม่เหมือนการประชุม ร่างพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมที่รัฐบาลใช้เสียงข้างมาก แล้วก็สั่งปิดการประชุมสภาแต่กรณีกฎหมายงบประมาณนั้นเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น จึงฝากเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลไม่ควรใช้ วิธีการที่ จำเป็นต้องประชุมข้ามคืนในลักษณะนั้น เพราะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ทั้งในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณและไม่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและสังคม ในการที่จะ รับทราบรับฟังการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินซึ่งมาจากภาษีอากรของพี่น้องประชาชน ผมจึงหวังว่าการประชุมที่จะประชุมต่อไปในสัปดาห์หน้าไม่ว่าจะเป็นวันใดก็ตามเนี่ยเราก็ควรประชุมกันไปตามปกติ นะครับก็คือ เมื่อได้เวลาสมควรตอนกลางคืนจะเป็นเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไรก็ตามเนี่ยก็ควรจะ พักการประชุมแล้วก็ประชุมกันต่อในวันรุ่งขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า ที่จะปล่อยให้มีการ ต้องประชุมข้ามคืนเหมือนอย่างที่รัฐบาลต้องการเพื่อจะให้การประชุมยุติโดยเร็ว เหมือนในวันศุกร์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผมเรียนยืนยันว่าการที่มีความจำเป็นต้องประชุมข้ามคืนนั้น ไม่ใช่เป็นความปรารถนาของพรรคฝ่ายค้านแน่นอนครับ เราจึงไม่ได้ไปยื้อให้การประชุมจะต้องข้ามคืนไปถึงวันรุ่งขึ้น แต่เพราะรัฐบาลนะครับมีความประสงค์อยากจะยุติการประชุม ให้ได้ภายในคืนวันศุกร์ แต่ในความเป็นจริงมันก็เป็นไปไม่ได้ และรัฐบาลก็ไม่สามารถ ใช้เสียงข้างมากที่จะมาหยุดยั้ง การ แสดงความคิดเห็นจากการแปรยติ ตัดงบประมาณของสสฝ่ายค้านได้ ผมจึงหวังว่าสัปดาห์หน้า รัฐบาลคงไม่ใช่คงไม่บีบรัดการประชุมให้ต้องเสร็จสิ้นวันใดวันหนึ่ง โดย ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้พรรคฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ของตนเอง เพราะฝ่ายค้านก็ไม่ได้มีช่องทางอะไรมากมาย ในการที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล นอกเหนือจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะเวทีการพิจารณางบประมาณซึ่งเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนนั้น ก็จะมีเวที ที่จะพูดจาได้ก็คือในวาระรับหลักการและวาระการพิจารณาในวาระที่สอง เหมือนอย่างที่ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาเท่านั้น จึงอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ อย่าพยายามปิดกั้น การทำหน้าที่ของฝ่ายค้านเลยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าความพยายามปิดกั้นการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านก็จะทำให้รัฐบาล มีภาพลบในสายตาของประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเรื่องของงบประมาณนะครับ และผมก็ยืนยันว่าสสฝ่ายค้านนั้นทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ ในการพิจารณาเรื่องนี้ เรื่องที่เกี่ยวพันกับงบประมาณอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ผมอยากแยกมาพิจารณา แถลงเป็นการเฉพาะก็คือเรื่อง ของการส่อทุจริต งบประมาณของสภานะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดโปง เรื่องของนาฬิกาติดฝาผนัง สองร้อย กว่าเรือน เรือนละประมาณ เจ็ดหมื่น บาท นะครับ และเรื่องที่ติดตามมานะครับ ก็คือเรื่องตู้น้ำร้อนน้ำเย็นจากเกาหลี ตู้ละประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งราคาปกติในประเทศไทยก็ไม่น่าจะเกิน แปดพัน บาท ทั้งสองเรื่องนี้เราจะได้อภิปรายในสภาในรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น เมื่อถึงช่วงเวลาของการพิจารณางบประมาณของสภาในวาระที่สองนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องในวันนี้ก็คือว่า ถึงแม้เรื่องนี้จะมีการพิจารณากันในสภานะครับแต่เมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการส่อทุจริตเช่นนี้เนี่ยผมอยากจะเรียกร้องให้ท่านประธานรัฐสภาคือท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ นะครับ ไม่ต้องรอให้มีการพิจารณาในสภาผมคิดว่าท่านควรแสดงการเป็น แสดงภาวะผู้นำ ของฝ่ายนิติบัญญัติ ในการ เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับของ ไม่ว่าจะเป็นของการส่อทุจริต งบประมาณโครงการต่างๆของสภา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาฬิกาติดฝาผนัง ซึ่งแพงเกินเหตุ นะครับแล้วก็ส่อทุจริตหรือเรื่องตู้น้ำร้อนน้ำเย็นจากเกาหลีซึ่งก็แพงเกินเหตุเช่นเดียวกันและก็ส่อทุจริตเช่นเดียวกัน เรียกร้องอยากเรียกร้องให้ท่านประธานรัฐสภาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพราะ พรรคฝ่ายค้านพยายามที่จะ ขอข้อมูลรายละเอียดในเรื่องนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนก็ไม่สามารถที่จะ ขอข้อมูล รายละเอียดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับนอกจากนั้นก็จะมีโครงการหลายโครงการที่ส่อทุจริตซึ่งเราจะได้เปิดเผยเพิ่มเติมในการประชุม สภาที่เกี่ยวกับงบประมาณในสัปดาห์หน้านะครับแต่ในเบื้องต้นผมอยากจะเรียกร้องให้ท่านประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ตรวจสอบ โครงการต่างๆที่ส่อทุจริตของของสภาในขณะนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใส และเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆ โดยเฉพาะโครงการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆของสภานั้นเป็นไปด้วยความโปร่งใสไม่มีนอกมีในเกิดขึ้น แต่ขณะนี้นะครับยิ่งในขณะนี้ มีข่าวแพร่สะพัดล่ำลือกัน ในรัฐสภาว่านะครับ ตัวท่านเองก็ตามหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นท่านเองต้องทำความจริงให้ประจักษ์ ครับไม่ฉะนั้นท่านก็จะถูกครหานินทาว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้ นะครับคำสาบาน ที่ท่านพูดเป็นเบื้องต้นในสภาไว้นั้นคงไม่เกิดประโยชน์ใดๆนะครับ คำสาบานไม่ได้ช่วยทำให้ เกิดความโปร่งใสได้คำสาบานของท่านในที่ประชุมสภาคงไม่สามารถ ทำให้เกิดข้อเท็จจริงได้ ผมคิดว่าการกระทำของท่าน มากกว่าที่จะทำให้เกิดข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสภาปฏิรูปการเมืองนะครับ ผมกราบเรียนว่า ตามที่รัฐบาลมีความตั้งใจว่า จะ ให้มีการประชุมสภาปฏิรูปการเมืองครั้งแรก ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นั้นเนี่ย ผมคิดว่าสภาปฏิรูปการเมืองที่กำลังจะดำเนินการในขณะนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ออกมาคงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองเหมือนอย่างที่รัฐบาลมุ่งหวังได้ เพราะขณะนี้ก็เป็นที่ชัดเจนว่าองค์ประกอบของสภาปฏิรูปการเมืองนั้นเนี่ย ก็จะเป็น คนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเป็นด้านหลัก นะครับ ซึ่งคงไม่ได้ก่อเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสภาพของสภาปฏิรูป การเมืองที่จะเกิดขึ้น จากการดำริของรัฐบาลนั้นเนี่ย ก็น่าจะเป็น สภาที่เป็นลักษณะของพวกตบมือข้างเดียวมากกว่า ซึ่งไม่น่าจะก่อให้เกิดผลตามวัตถุประสงค์หรือตามเป้าหมายที่อยากจะตั้งไว้ นะครับ เพราะฉะนั้น การดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยชี้เห็นว่า มีคนจำนวนมากรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์หรือภาคประชาชนจะเป็นพันธมิตรหรือตัวบุคคลหลายคน เช่นอาจารย์ประเวศวสีพลเอกสุจินดาคราประยูรหรือตัวบุคคลอีกจำนวนมากที่ทางรัฐบาลไปทาบทามแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วม เพราะคนเหล่านั้นไม่อยากเป็นเครื่องมือของรัฐบาล ในการสร้างความชอบธรรมให้เกิดขึ้นกับการปฏิรูปการเมืองซึ่งเป็นปาหี่ทางการเมืองของรัฐบาลมากกว่า นะครับ จึงไม่ต่างอะไรจากการไม่ใช่เป็นการปฏิรูปทางการเมืองแต่การเป็นการปฏิลวงทางการเมืองมากกว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรเกิดขึ้น นะครับ ในข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ผมอยากจะเรียนว่า บุคคล ที่เข้าร่วม จำนวนมากเนี่ยนะฮะ อย่างน้อยที่สุดสองท่านคือท่านอุทัยพิมพ์ใจชน และพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ซึ่งตัดสินใจเข้าร่วมก็เพื่อที่จะเข้าไปบอกว่า ควรจะดำเนินการเหมือนอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอให้กับทางรัฐบาล ก็คือ ควรมีการ ถอนร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมออกไปก่อนซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในพิจารณา วาระของขั้นกรรมาธิการก็ยังสามารถดำเนินการได้ และ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเราก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมพูดคุยเจรจาในสภาปฏิรูปการเมืองถ้ารัฐบาลนั้น ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถอนร่างออกไปเพียงแต่แค่ยุติ นะครับพักการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไว้ก่อนเนี่ย นะครับก็จะแสดงเห็นถึงความจริงใจของรัฐบาลมากขึ้น แต่ถ้ารัฐบาลนะครับยังเดินหน้าเรื่อง ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมต่อไป แน่นอนที่สุดตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความไม่จริงใจของรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรี ผมถามว่าแค่พักการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไว้ก่อนเนี่ย ก่อให้เกิดความเสียหายอะไรแก่รัฐบาลหรือบ้านเมืองนี้หรือไม่ไม่มีเลยครับ นอกจากไม่มีแล้วเนี่ยนอกจากไม่มีความเสียหายใดๆแล้วเนี่ยนะครับ การที่รัฐบาลมุ่งหวังจะเดินหน้า หาทางออกประเทศด้วยการตั้งสภาปฏิรูปการเมืองขึ้นมา มันก็สามารถเป็นสภาปฏิรูปการเมืองที่น่าจะ มีความหวังได้ถ้าเผื่อเราสามารถพัก เรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมไว้ได้เหมือนอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรค นะครับได้ บอกกับรัฐบาลไปแล้ว นะผมจึงหวังว่าถ้ารัฐบาลนะครับ ยังมุ่งหวังที่จะให้สภาปฏิรูปการเมืองเป็นทางออกของประเทศอย่างที่รัฐบาลต้องการก็ควรจะมีบุคคลทุกๆฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการ อยู่ในสภาปฏิรูปการเมือง แล้วสิ่งที่ทำง่ายที่สุดก็คือการที่รัฐบาลพัก การพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติสภาปฏิรูปการเมืองไว้ก่อน นะครับและฝ่ายต่างๆโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อม นะครับที่จะเข้าไปร่วมพูดคุยด้วยแต่ถ้ารัฐบาล ยังพยายาม นะครับ เดินสองทางในลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์และอีก บุคคลจำนวนมากเนี่ย ก็คง ไม่เอาตัวเองเข้าไปเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลใช้สภาปฏิรูปการเมืองเป็นความชอบธรรม ในการดำเนินการทั้งๆที่เราก็ ทราบกันชัดเจนแล้วว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีความจริงใจในเรื่องนี้ นะครับจะเห็นได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีพูดแถลงเมื่อวันที่สองสิงหาคมเกี่ยวกับการมีสภาปฏิรูปการเมือง นะครับท่านเอง เรียกร้องให้ใช้เวทีรัฐสภาเป็นที่หาทางออกของประเทศเป็นที่แก้ไขปัญหาแต่ปรากฏว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรี นะครับในการพิจารณาเรื่องสำคัญในสภาสองครั้งที่ผ่านมาคือร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม และ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ที่พิจารณาในสภาอยู่เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีเพียงมาเซ็นชื่อ นะครับ มา ทานข้าวในสภาแต่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้เข้าไป ร่วมรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมสภาแต่อย่างใด ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีความจริงใจ นะครับ ต่อการหาทางออกประเทศต่อการต่อการปฏิรูปการเมืองถึงขั้นจะตั้งสภาปฏิรูปการเมืองขึ้นมาอย่างแท้จริงเพราะถ้าท่านมีความจริงใจนะครับ ท่านก็จะต้องทำเหมือนอย่างที่ท่านพูดในการแถลงเมื่อวันที่สองสิงหาคมแต่สิ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติขณะนี้ก็เป็นเรื่องของการพูดอย่างทำอย่าง ก็คือท่านพูดเมื่อวันที่สองสิงหาคม เรียกร้องให้ใช้รัฐสภาเป็นที่หาทางออกของประเทศแต่ตัวท่านเอง นะครับ เพียงมาเซ็นชื่อว่ามาประชุมสภา นะครับแต่ท่านไม่เคยใช้เวทีรัฐสภาในการช่วยกันหาทางออกของประเทศโดยเฉพาะเมื่อมีร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม เข้าสู่การประชุมสภาและเมื่อมี ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเข้าสู่การประชุมสภา ผมจึงอยากเรียกร้องให้ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ขอให้ยุติพฤติกรรมในลักษณะพูดอย่างทำอย่างของท่าน ถ้าท่านยังมีพฤติกรรมเช่นนี้ท่านอย่าไปหวังนะครับว่าการปฏิรูปการเมืองหรือการหาทางออกของประเทศจะเกิดขึ้นได้ เพราะตัวผู้นำนั้นต้องทำเป็นตัวอย่างก็อันดับแรก นะครับว่าท่านพูดอย่างไรท่านก็ทำอย่างนั้น ผมคิดว่าตรงนี้ ถึงจะเป็นลักษณะของ การแสดงออกถึงภาวะผู้นำที่ดี แต่ท่าน ยังถ้าท่านยังประพฤติปฏิบัติแบบพูดอย่างทำอย่างในลักษณะนี้เนี่ยซึ่งแสดงออกถึงความไม่จริงใจ นะครับในสิ่งที่ท่านพูด ผมเชื่อว่า สภาปฏิรูปการเมืองก็คงไม่สามารถช่วยให้เกิดมีทางออกของประเทศได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ